เฮ้ยนึกว่าจะไม่ได้ขายขี้หน้าเขาแล้ว สวัสดียามเย็นนะทุกคนค่ะวันนี้มาอยู่ช่องสีเทงนะคะกับเกม Fae Farm เช่นเคยนะช่วงนี้ติดเกมนี้มากนะคะไม่อยากจากไปไหนนะคะคลิปนี้หนูจะมาสอนเทคนิคการจับชักเขย่อกับปลานะคะในแบบฉบับของ Yoshitake Yoshitake เองนะโอ้ยหล่นนะคะก็คือว่าเผื่อมีคนอื่นมีเทคนิคดีกว่านี้นะคะก็ลองบอกกันได้นะคะแต่ว่าตอนนี้หนูจับปลาแบบนี้คิดว่าผลลัพธ์ดีสุดนะคะโอเคมาดูกันวันนี้วันศุกร์สิบสามซะด้วยโอ้โห มา มีปลาสักตัวไหมวู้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 อันนี้ตัวที่จะมีออร่าด้วยนะคะตัวนี้มันจะแบบ ยากกว่าตัวอื่นนิดหน่อยนะคะวิธีการเลื่อนหาทิศทางก็ใช้อนาล็อกขวานะคะสำหรับ Nintendo นะ อ่าโอเค ไปเราก็เอาไว้แบบใกล้ๆทางที่มันจะไปนะคะประมาณนี้ โอเค เวลาที่มันไม่สนใจเราก็ต้องกดกระตุกกระตุกนิดนึงนะคะพอมันสนใจปุ๊บเราก็รีบ กดเลยนะคะ ตอนที่มันหันหน้าหาเราก็นี่ก็ต้องแบบว่า กดค้างไว้เลย อ่าถ้ามันหันหลังให้เราก็กดย้ำๆนะคะ ไม่ให้มันไปไกลอะทุกคน เก็ตไหม ถ้าเราปล่อยไปเลยมันจะไปไกล ค่อยๆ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  เฮ้ย นึกว่าจะไม่ได้ในคลิปนี้แล้วนะคะ <laughs> โอเคไปต่อหนูจะให้ดูอีกตัวหนึ่งนะคะหนูไม่รู้ว่าในคอมเขาใช้การคลิกหรือเปล่าหนูว่าน่าใช่นะลองมาจับปลาในแม่น้ำดูนะ โอ้ตัวเบลอเลยโอเคหันมาทางนี้นะคะเวลามันดึงกระตุกกระตุกแปลว่าหนูกดกดเอ่อกดคลิกหนึ่งครั้งหรือกด A หนึ่งครั้งนะทุกคนค่ะก็คือเวลาปลามันหันหลังกลับไปเนี่ยแล้วก็ตุกรัวๆนะคะแปลว่าอย่าอย่าอย่าเร็วมากคือแบบพยายามให้มันอย่าไปไกลจากเรามากนะคะแต่พอมันหันมาทางเราเนี่ย เราก็กดค้างไว้เลยนะคะโอเคตามนั้นนะทุกคน ถ้าไม่เข้าใจถามในคอมเมนต์นะคะประมาณนี้ นี่คือเทคนิคของ Yoshitake นะคะ ต้องให้ปลาเห็นก่อนนะคะแล้วต้องกระตุกด้วยนะไม่งั้นปลาไม่เห็น มา หันหน้าทางเราดึงอย่างเดียวหันหลังกระตุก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 อย่าให้มันไปไกล หันหน้ามาดึงค้างไว้ ฮึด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 จะได้แล้วอือนี่ เย่ เห็นไหมทุกคน เทคนิคนี้ดีไหม ถ้าคิดว่าดีนะคะ ขอสักหนึ่งไลค์ด้วยนะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ตัวต่อไปใครจะเป็นเหยื่อของเรานะคะ ตัวนี้ดูเหมือนจะยากด้วย ไป ถ้าเราไม่กระตุกเบ็ดนะคะ จะปลามันจะไม่เห็นนะ มันจะแบบว่ายไปว่ายมาไม่เห็นเลย หรือว่า หนูก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะ มา กระตุกนิดนึงให้มันสนใจนะ ตึ๊ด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 เฮ้ยเฮ้ยถ้าแดง ถ้าแดงต้องรีบปล่อยนะคะ ไม่ได้ ไอ้พวกที่มันมีออร่าเยอะๆ มันจะแดงไวนะคะ มาเลย ตัวนี้เหมือนว่ายไม่ไม่ไหวมากไง โอเค เรนโบว์เทานะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ ที่หนูจะตกให้ดูวันนี้ อ้าว ตกไปเป็นปลาซะแล้ว โอเค ฟึบ มา กระตุก ล่อ กระตุกล่อ กระตุกล่อ เฮ้ย ปล่อย นะคะ พวกปลาที่มีออร่ามันจะแดงไวมากนะคะ ก็เลยต้องแบบกระตุกทีๆแบบเนี้ย ขนาดกระตุกอย่างนี้ยังแบบไม่ค่อยจะได้ อ่า เย่ได้แล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะทุกคน เทคนิคนี้ดีไหมนะคะ แต่ว่าถ้าใครมีเทคนิคที่ดีกว่าหนูนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูเอามาใช้บ้างนะคะ หนูคิดได้แค่นี้แหละ <laughs> โอเค ถ้าใครชอบนะคะ ได้ความรู้นิดนึงจากคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องหนูด้วยนะคะ ไว้เจอกันกับคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย